อ่าโอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Fantasy Town นะครับกันอีกเช่นเคยนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม Fantasy Town ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับอ่า Fantasy Town นะครับเขาก็ได้เอ่อมี Fantasy Pass นะครับซีซั่นใหม่มาแล้วนะครับผมก็จริงๆมันมาตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาแล้วนะครับผมนะก็จะมีระยะเวลาไปจนถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายนเลยนะครับนะก็เป็น Fantasy Pass นะครับผมก็ทำภารกิจนะครับแล้วก็ปลดล็อกได้ของรางวัลไปเรื่อยๆนะครับผมดูครับสายฟรีนะครับข้างบนนะฮะแล้วก็ข้างล่างนะครับผมเป็น Fantasy Pass สำหรับคนที่ต้องการที่จะเติมนะครับซึ่งก็สามารถเติมได้ในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับผมถ้าใครถ้าเกิดว่าใครอยากจะเติมเนาะก็เติมได้ในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับนะมีเวลาทำภารกิจแล้วก็เก็บแต้มเนี่ยไปจนถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายนอย่างที่ผมบอกนะครับซึ่ง Fantasy Pass ในรอบนี้นะครับเขาจะมาในธีมหรรษาฮาโลวีนนะครับผมเออนะครับก็เป็นเกี่ยวกับเทศกาลฮาโลวีนเนาะนะครับก็จะมีของตกแต่งนะครับถ้าเกิดว่าเติมเนี่ยก็จะได้ของตกแต่งด้วยนะครับนี่เป็นอ่าเป็นของตกแต่งหลายอย่างมากมายนะครับผมคือจริงๆเนี่ยเราไม่ต้องปลดล็อกแบบเสียเงินก็ได้นะครับเพราะว่า Fantasy Pass เวอร์ชันฟรีเนี่ยนะครับก็มีของนะครับให้อ่าเราเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับเนี่ยเห็นป่ะข้างบนนะครับเยอะมากเลยนะครับมีทั้ง ruby นะครับแล้วก็มีเงินมีอะไรต่างๆมากมายนะครับแค่คุณทำภารกิจแค่นี้เองนะครับผมภารกิจก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับอืมก็ทำค่อยๆทำภารกิจไปนะครับจะมีภารกิจรายสัปดาห์นะครับแล้วก็ภารกิจรายวันเนาะนะครับก็สามารถเลือกทำกันได้นะครับผมตามสะดวกเลยนะฮะเนาะประมาณนี้เนาะสำหรับเอ่อ Fantasy Pass นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากเติมก็สามารถเติมได้เลยนะครับแต่ว่าสายฟรีก็คุ้มเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเติมเนี่ยเราก็จะได้ของที่เยอะขึ้นแล้วก็ดีขึ้นไปอีกนะครับผมก็สามารถไปเติมกันได้นะครับสำหรับใครที่อยากเติมเนาะนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็นะครับเกมเอ่อ Fantasy Town เนี่ยเขาได้มีเอ่อกิจกรรมนะครับผมชื่อว่ากิจกรรม Match Pop นะครับเออเป็นมินิเกมนะครับฝึกความทรงจำนะครับจับคู่รูปร่างต่างๆนะครับในกระดานภายในเวลาที่กำหนดแล้วก็เมื่อถึงเวลากระดานแล้วเกมจะเริ่มต้นกระดานใหม่ทันทีนะฮะประมาณนั้นเนาะก็เป็นแบบเหมือนเกมจับคู่ภาพนะครับเออแล้วก็จับเวลานะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะเล่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเล่นเนาะนะครับอันดับแรกนะครับให้เรามาที่ตรงนี้นะเออตรงบริเวณน้ำตกนะครับนี่มันก็จะมีที่ให้เรานะครับผมสร้างตั๋วนะฮะนี่ครับผมก็สามารถสร้างได้นะโดยการเอ่อทำของนะครับผมผลิตของมาเพื่อที่จะเอามาแลกนะครับผมเป็นตั๋วนะครับสามใบนะครับก็คือตั๋วสามใบเนี่ยสามารถเล่นมินิเกมได้หนึ่งรอบนะครับผมเออสำหรับตั๋วสามใบนะครับนั่นแหละนะครับเดี๋ยวผมจะสร้างให้ดูเนาะเนี่ยอันเนี้ยผมจะสร้างอันนี้นะใช้ขนมปังสองอันนะครับแล้วก็ใช้เข็มหนึ่งอันเนาะนี่ครับสร้างไปเลยนะก็เราก็รอเวลาไปนะครับประมาณเอ่อหนึ่งชั่วโมงนะครับการเอ่อสร้างนะครับตั๋วขึ้นมาสามใบนะครับแล้วก็เอ่อเราสามารถรับตั๋วฟรีได้ด้วยการเอ่อดูโฆษณาตรงนี้นะครับผมเออเราก็ดูโฆษณาไปแล้วเราก็จะได้ตั๋วมาสองอันนะครับผมประมาณนั้นเนาะโอเคเดี๋ยวผมไปเก็บแร่ทองแดงก่อนนะเพื่อที่จะเอามาสร้างนะครับ นี่ เก็บแร่ทองแดงมาแล้วนะครับ นี่เห็นป่ะเราก็สามารถสร้างได้นะครับ แล้วก็รอไปนะครับผมประมาณนี้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะเร่งให้มันเสร็จเร็วขึ้นก็สามารถใช้เพชรได้ใช้เอ่อ ruby ได้เนาะเออนี่ผมได้ตั๋วมาแล้วสามอันเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูนะครับว่ามาเล่นยังไงนะครับโอเคเมื่อเอ่อเราได้ตั๋วมาแล้วนะครับ เมื่อเราได้ตั๋วจากตรงนี้มาแล้วนะครับคุณผู้ชมให้เรามาที่ตรงนี้ครับผมนี่ตรงข้างๆเอ่อที่สำรวจโลกนะครับเออมันจะมีประตูสำรวจโลกอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็อ่ามาที่ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นเอ่อลานกิจกรรมนะครับผมให้เรากดเข้าไปเนาะนะครับก็เป็นกิจกรรม Match Pop นะครับเออแล้วก็ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับการเล่นหนึ่งรอบเนี่ยนะครับใช้ตั๋วทั้งหมดสามใบเนาะนะครับโอเคเมื่อเราเอ่อกดเข้าไปนะครับนี่เขาจะบอกวิธีเราเล่นนะครับผมเออนะครับคือ เนี่ยเขาจะมีเวลาให้เราจำนะครับผมว่าตรงไหนมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับนี่อ่าเราก็สามารถเล่นได้นะครับคุณผู้ชม นะนี่นะครับก็เป็นการจับคู่ภาพนะครับให้มันเหมือนกันนะครับผม อ่าประมาณนี้เนาะนี่ผมจะเล่นให้ดูนะครับผมก็เล่นมาอ่าเพิ่งเพิ่งเข้ามาเล่นเหมือนกันเนาะเพิ่งอ่ากิจกรรมมันเพิ่งเริ่มนะครับเออนะครับเกมนี่คู่กันแล้วนะครับก็ใครความจำดีๆก็สามารถมาเล่นเกมนี้ได้นะครับเกมนี้จะเหมาะกับคุณมากนะครับผมเป็น เอ่อเหมือนทดสอบความทรงจำของเรานะครับว่าเราจะจำอะไรได้นานได้เยอะแค่ไหนเนาะนะครับนี่นะครับเขาจะให้เวลาเราจำด้วยนะเออก่อนที่อ่าเกมมันจะเริ่มเนาะนะครับโอเคนี่เห็นคู่ละ เออเดี๋ยว หาคู่แป๊บนะครับอืมอยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวนะเออเดี๋ยวนะ เออเห็นแล้วนะครับปึ๊บปึ๊บเอาไม่ใช่เว้ย เออนี่เอาไม่ใช่ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมความจำผมสั้นขนาดนี้เนี่ยเออนี่อยู่นี่โอเคนะครับดูมันจะมีเวลาตรงมุมขวาบนด้วยนะครับผมพยายามเออดูเวลาด้วยนะครับนี่อ่าโอเค โห คือผมใช้เวลา นานมากนะครับก็คือเราเล่นจบหนึ่งตาเนี่ยนะครับเราก็จะได้เวลาเพิ่มมาด้วยนะเออและได้เวลาเพิ่มมาเล็กน้อยนะครับผม ประมาณนั้นนะฮะ โอเคนะครับนี่ไง ปั๊บนี่เป็นไงนะครับความจำผมดีป่ะนะครับเวลาจะหมดแล้วคุณผู้ชมเหลืออีกยี่สิบวิคุณผู้ชม โอเค ทำไปนะครับเฮ้ยเค้กสีเหลืองนี่ไง เฮ้ยคุกกี้ เอ่อเอ่อนี่คุกกี้โอเค เอ่อ นี่โอเคนี่นะครับเสร็จแล้วในด่านนี้นะครับ ปึ๊บโอ้โหไม่ให้เวลาเพิ่มด้วยนะครับคุณผู้ชม เขาไม่ให้เวลาเราเพิ่มด้วยนะครับสุดยอดไปเลย โอเคเหลือแปดวินะครับไม่ทันแน่นอน เฮ้ยได้เวลาเพิ่มอีกสิบวิเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะคุณผู้ชม เอาเว้ยเอาเว้ยเรามีโอกาสที่จะผ่านด่านนี้ไปได้อยู่นะครับเออช็อกโกแลตเอาไม่ใช่เว้ย เออสตรอเบอรี่นี่โอเค เอ่อคุกกี้โอเคช็อกโกแลตโอเคโอ้โหเหลือสี่วิคุณผู้ชม โอ้ผมไม่รอดแน่เลยด่านนี้นะครับ โอ้สี่ สาม โอ้หมดเวลาคุณผู้ชมโอ้ได้อันเดียวโอ้โห นะครับได้เอ่อสามร้อยสามสิบคะแนนนะครับผมโอ้โห นะครับ ถือว่าเออถ้าใครความจำดีๆเนี่ยสามารถเล่นเกมนี้ได้นะครับ <laughs> คือผมความจำไม่ดีไงคุณผู้ชมเออมันเลยแบบมันเลยได้ประมาณนี้เนาะถ้าเกิดว่าใครเก่งก็มาเล่นได้นะครับโอเคเรา ผ่านขั้นตอนที่หนึ่งแล้วนะครับเราก็กดรับรางวัลเอารับรางวัลตรงไหนอะหรือว่าเราเราต้องเล่นให้ครบหรอหรือถึงเราจะได้รางวัลอันนี้ไม่แน่ใจนะครับมีร้านค้าไอเทมด้วยนะครับเหมือนกับว่าเราต้องซื้อไอเทมด้วยนะครับคุณผู้ชมประมาณนั้นโอเคก็วิธีเล่นก็จะประมาณนี้เนาะนะครับแต่ทำไมมันรับรางวัลไม่ได้คุณผู้ชมมันรับรางวัลตรงไหน โอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับวิธีเล่น Match Pop นะครับผมอืมก็สามารถไปเล่นกันได้นะครับเป็นเกมทดสอบความทรงจำที่ดีเลยนะครับ <laughs> นะว่าเราจะสามารถจำรูปภาพนั้นได้นานแค่ไหนเนาะนะครับก็สามารถไปเล่นกันได้นะครับผมอ่าโอเคประมาณนี้นะครับโอเคนะครับแล้วก็อ่านี่ครับให้คุณสังเกตที่ข้างบนนะครับผมเห็นป่ะข้างบนตรงข้างๆรูปที่เราดูโฆษณาเราจะได้เงินนะครับนี่เห็นป่ะมันจะเป็นรูปทอมมี่อยู่นะครับที่ผมซูมเข้าไปนะกดเข้าไปนะครับผมที่รูปทอมมี่แล้วก็นี่ก็จะมาหน้านี้นะครับผมแล้วเราก็กดเข้าสู่กิจกรรมได้เลยนะครับอ่านี่ครับวิธีเล่นก็เอ่อเราต้องใช้เอ่อ ruby นะครับที่เราหามาได้เนี่ยนะครับคือเราจะหามาจากไหนก็ได้นะครับคือเราจะเก็บสะสมหรือเราจะเติมมาก็ได้นะครับแล้วก็เอามาหมุนตรงนี้นะครับผมแล้วเขาก็การันตีด้วยนะครับว่าเราจะไม่ได้ของที่ซ้ำกันแน่นอนนะครับเอออ่ะซูมไปนะครับครั้งแรกเอ่อห้าเม็ดนะครับผมโอเคกดตกลงไปนะครับแล้วก็ดูนะครับว่าเราจะได้อะไรนะครับ โอ้ได้เอ่อยูจีนะครับผมเป็นคนขุดแร่เนาะนะครับระดับสามดาวนะครับผมเออนะครับเห็นป่ะเนี่ยเราได้ไปแล้วเราจะไม่ได้ของซ้ำนะคุณผู้ชมเห็นป่ะเออนะครับแล้วก็เอ่อรูบี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตามจำนวนที่เราเล่นนะครับโอเครอบที่สองเราจะเขาใช้รูบี้สิบเม็ดนะครับผมอ่าเราได้รับอะไรเนี่ยคัมภีร์เวทมนต์นะครับเออเห็นป่ะนะครับประมาณนี้นะครับรอบต่อไปก็สิบห้านะครับรอบต่อไปก็ยี่สิบอะไรประมาณนี้ก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนาะนะครับแต่ว่าเรามีโอกาสได้ของดีตั้งแต่รอบแรกเลยคุณผู้ชมนี่ของดีของเราก็จะมีนี่อ่าโฮลี่นาดานนะครับก็เป็นเอ่อเป็นนักเวทนะครับระดับตำนานนะครับเป็นเอ่อห้าดาวเลยนะครับเออนะครับถ้าเกิดว่าใครได้ก็โชคดีไปนะครับเนี่ยสอง สองอย่างนี้นะครับคือเป็นของที่ดีที่สุดในตู้แล้วนะครับนี่เห็นปะมีเดวิลแจ็คสันกับเอ่อโฮลี่นาดานนะครับอืมประมาณนี้สามารถไปเล่นกันได้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับผมโอเคก็ขอขอบคุณ สี่พัน ผู้ติดตามที่ติดตามกันมานะครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับผมขอบคุณทุกๆคนนะครับโอเคเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย